สวัสดีค่ะ คลิปนี้โซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าจะมาแนะนำวิธีการทิ้งขยะในครัวเรือนในญี่ปุ่นกันค่ะ การทิ้งขยะในแต่ละเขตจะไม่เหมือนกันทั้งวันที่ทิ้งและวิธีทิ้ง สำหรับคนต่างชาติที่ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นจะรู้สึกยุ่งยาก เพราะเราต้องมีพื้นที่วางถุงขยะในบ้าน
อันเนี้ยกล่องหนึ่ง ถ้ามันถ้าจำนวนมันไม่ถึงอะมันก็ไม่ขาย
ไม่เหมือนที่ไทยที่จะทิ้งวันไหนก็ได้ ทิ้งอะไรก็ได้รวมๆกันไป ญี่ปุ่นจะกำหนดวัน เช่น วันจันทร์และวันพฤหัสทิ้งขยะเผาได้ พวกขยะเปียก วันพุธทิ้งขวดน้ำ วันเสาร์ทิ้งขยะชิ้นใหญ่ ถ้าถามว่ามีคนลักไก่ไหม มีนะคะ แต่ว่าบางเขตก็จะหยวนหยวนยอมยอมก็อาจจะเก็บทิ้งให้ แต่บางเขตเข้มงวดก็จะไม่เก็บให้แล้วก็วางไว้อย่างนั้น จนกว่าจะมีคนมาแยกขยะแล้วเขาถึงจะเก็บไป
เขาแบบระแวงข้างในเขาเรียกว่าอะไรระมัดระวังให้
ซึ่งก็อาจจะรบกวนคนที่อยู่ในละแวกนั้น เพราะว่าเขากำหนดวันทิ้งขยะด้วย หน้าบ้านใครที่อยู่ใกล้กับรวบรวมขยะ ก็อาจจะหงุดหงิดใจเปิดบ้านมาก็เจอขยะอยู่หน้าบ้าน แต่ขยะที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยส่งกลิ่นเหม็น เพราะคนส่วนใหญ่จะล้างภาชนะที่ใส่อาหารก่อนทิ้ง เพื่อป้องกันเชื้อโรค เพราะว่าต้องเก็บไว้ในบ้านตัวเองหลายวันเหมือนกัน
อ้อ แล้วก็จะมีคนมาเก็บขยะภายใน สิบโมงเช้าหรือ สิบเอ็ดโมงเช้าก็แล้วแต่ว่ารถเขาจะวิ่งไปทางไหนก่อน บางครั้งซนจะทิ้งขยะแต่เอาออกไปไม่ทันโดนเก็บไปหมดแล้วซนก็ไม่สามารถจะเอาไปวางต่อได้นะ เราก็ต้องเก็บไว้ในบ้านต่อแล้วก็รอครั้งถัดไปนะคะ ที่มีการเก็บขยะชนิดนั้น แล้วเราก็ถึงเอาออกมาทิ้ง
ในคลิปที่ทุกคนเห็นตอนนี้ซนอยู่ที่เขตเขตหนึ่งในจังหวัดฮอกไกโด บ้านที่เพื่อนซนอยู่นั้นมีขวดน้ำเก็บไว้เยอะมาก
เลยตั้งใจว่าจะมารีวิวแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน
เพราะปกติแล้วซนดื่มน้ำจากก๊อกก็เลยไม่ค่อยมีขวดน้ำเท่าไหร่ เอาจริงๆมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนอยู่ไทยซนก็แยกขวดขายชั่งน้ำหนักเหมือนกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องแกะฉลากและเอาฝาออกมาทิ้งในถุงขยะที่เผาไม่ได้ และทิ้งขวดในถุงสำหรับขวดน้ำพลาสติก ส่วนกระป๋องน้ำก็มีแยกเหมือนกันนะ ต้องล้างให้สะอาดและทำให้แห้งก่อนทิ้ง แต่ถ้าอยู่ข้างนอกหรือมาเที่ยวก็ไม่ต้องแยกขนาดนี้ก็ได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็เอาไปแยกเอง สำหรับคนที่อยู่คนเดียวแบบซนค่อนข้างจะใช้เวลานานนะกว่าจะรวบรวมขวดให้เต็มถุง จะทิ้งแค่นิดๆหน่อยๆก็เสียดายถุงนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะใช้ถุงอะไรก็ได้ เราต้องซื้อถุงขยะของเขตที่เราอยู่มาใช้เท่านั้น ตอนซนย้ายมาอยู่เขตคิโยสุใหม่ๆ ซนก็ต้องไปหาว่าที่ทิ้งขยะอยู่ที่ไหน ทิ้งอะไรได้บ้างวันไหน แล้วถุงหน้าตาแบบไหนจะได้ไม่ซื้อผิด เพราะที่อยู่โซนมันคาบเกี่ยวระหว่างสองเขต แบบว่าถ้าเราไปทางขวาเราก็จะเป็นอีกเขตหนึ่ง ไปทางซ้ายเราก็จะเป็นของอีกเขตหนึ่ง ถ้าเราใส่ถุงผิดเนี่ยเขาก็จะไม่เก็บไปนะ เคยซื้อมาผิดรอบนึงก็ใช้ไม่ได้เลยล่ะ เวลาทิ้งก็เลยต้องใช้ถุงซ้อนถุงอีกที การช่วยกันแยกขยะทำให้บ้านเมืองน่าอยู่ ช่วยคนกำจัดขยะในโรงงานรีไซเคิลประหยัดเวลา แถมช่วยลดโลกร้อนได้ด้วยนะถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาตาเนะบาย
แถมอีกนิด ซนเคยคุยเล่นกับหัวหน้าว่าการอยู่คนเดียวแล้วต้องมาเก็บขวดน้ำเนี่ยมันใช้เวลานานเนอะยุ่งยาก หัวหน้าก็บอกว่าอืมฉันเข้าใจความรู้สึกเธอนะซนก็เลยบอกต่อไปว่าใช่ไหมล่ะนี่พอมีขวดน้ำซนก็เอามาทิ้งที่บริษัทตลอดเลย <laughs> หัวหน้าขำแล้วบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ปะ <laughs>
やめてくれよ。